บรรยากาศ อ้อยนะครับรอเข้าดำนะครับ โรงงานน้ำตาลของเราเป็นโรงงานเล็กๆนะครับตอนนี้รอเข้าดำ4ดำนะครับ อันนี้คือรถอ้อยที่รอ เตรียมเข้าดำนะครับ อันนี้คือดำที่ เทแล้วนะครับ เป็นดำที่4เทแล้ว นี่เราพามาชมบรรยากาศนะครับ นี่การดำอ้อยนะครับ ดำ4ดำ3ดำ3กำลังลงครับ ดำ4ดำ6กำลังขึ้นนะครับ ดำ6ดำ นะครับ ให้ดูบรรยากาศของโรงงานน้ำตาลนะครับ ในการดำเทอ้อยนะครับเป็นแบบนี้นะฮะ พอดำลงเสร็จแล้วนะครับ โซ่ที่ทำการ รัดไว้นะครับคนก็ จะเอาออกนะครับ รัดไว้กัน รถหงายท้องนะครับลงราง เสร็จแล้วรถก็ ออกไปได้นะครับ มาดูอีกดำหนึ่งครับ อันนี้ ดำ6ดำ6อันจุดนี้ก็เป็นจุดที่ต้องระวังถึงความอันตรายนะครับ เพราะว่าน้ำมีขึ้นมีลงนะครับแต่ว่าบางทีก็ใส่ความเคยชินนะครับแต่ว่าก็ต้องระวังอยู่ดีนะครับ นี่น้ำเตรียมลงแล้ว พอลงเสร็จนะครับพนักงานก็จะเตรียม ที่จะปลดโซ่นะฮะ พอปลดโซ่เสร็จก็ คนขับรถถึงจะขึ้นรถได้นะครับปลดโซ่เสร็จนะครับ พนักงานขับรถนะครับถึงจะขึ้นรถได้ เพื่อความปลอดภัยนะครับ จะเห็นว่าดัมอื่นๆก็เตรียมเข้ามาต่อเนื่องนะครับ เพื่อที่จะมาดัมต่อนะครับ ในขั้นตอนเดิมนะครับ อันนี้ จุดนี้ต้องเป็นจุดที่ระวังมากๆเลยนะครับ เพราะว่า รถเข้าออกเยอะนะฮะบางทีก็มี ขับนะครับ ยังไม่เคยชินเข้ามา ที่โรงงานเรานะครับ ก็อาจจะมี อันตรายได้ครับต้องระวังนะฮะ อันนี้เป็น ดำที่เมื่อกี้ออกไปนะครับ ก็จะมีรถใหม่เข้ามาแทนที่นะครับ ก็คือนี้เป็นดำที่6นะครับ ดำอื่นก็จะเช่นเดียวกันนะครับ พอ เราเข้าได้เนี่ยครับ เข้าดำได้เตรียมนะครับ เราก็จะคล้องโซ่แบบนี้ เหมือนเดิม ดำก็จะขึ้นเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้เอียงๆนะครับ ให้ล้อเนี่ยไปชนกับ stopper ด้านหลังนะครับ ล้อหลังไปชน stopper นะครับ แล้วเราก็ล็อกโซ่ไว้เนี่ยครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามชมนะครับ Tanpadoo นะครับ แล้วเราจะพาชมกระบวนการนะครับของ ในการผลิตน้ำตาลนะครับ โรงงานเล็กๆของเรานะครับ ขอบคุณครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่มีให้ดูบรรยากาศแถมนะครับ ให้ดูบรรยากาศ รอบๆนะครับ ก็จะมีกอง ของขยะนะครับ ที่ออกมาจากการ แยกขยะออกจากระบบนะครับ ที่หลังจากเทอ้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมี นกกระยางนะครับ มาหากินนะครับ พวกแมลงเล็กๆนะครับ ครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ